อะไรวะโดน <laughs> ดี เออ โอ้ย ไอ้แคนมันมาเป็นแคนเลย
Okay, let's go.
มาแล้วจ้า ปึ๊บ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 มีตัวอยู่ไหม เอ้ย โอ้ชอ อาจอมีใครมากับพวกกูไหมเนี่ย อ๋อนี่มึง <laughs> อย่าอยู่ห่างกันมากดีกว่าวะ เดี๋ยวหลง เออ ไปไป อ้าว อ๋อ กูกดพลาดนิดหน่อย ปิ้ว บึ้ม ใส่กระสุนเร็วๆเอออย่าซื่อบื้อ เอาเดี๋ยว ไอ้หมวกเวลอะไรเวลหนึ่งไม่เอา กูเวลสองเหมือนกัน ปืนพกกูยังไม่ได้เลย เออ ระบงระเบิด กระสุนสไนตรงเนี้ย <laughs> เล่นยาก โอ้ลูกซองกระสุนเพียบเลย ตรงไหนวะ ยิงมึงวะ เอา <laughs> มึงโดนไหมล่ะ ไม่โดนก็แปลว่าไม่ยิงมึง เอาเอ้ยกูไม่มีเกาะอะไรวะเนี่ย โหเกาะเวลหนึ่งเอง บ้าไปแล้ว เออเฮ้ย โอเคไม่มีเกาะ เวลสาม
ว้าว
<laughs> กูอยู่ใน กูยังอยู่ในบ้านไอ้บ้านหลังใหญ่ๆยาวๆ มึงอยู่ไหนวะ มึงใช่ไหมเออนั่นมึงเห็นละกูเห็นมึงอะ เฮ้ย อุ้ยระเบิดระเบิด เอาระเบิด กระสุนกระสุนเอามา เออเราเราอยู่กันคนละข้างดีกว่าวะ น่าจะเฟี้ยว เออไอ้บนบ้านนี่มีใครมันเนี่ยอุ้ยหัวแตกไปแล้ว อะไรวะโดน <laughs> ไม่ไปดิมึงเกรียม เอ้ยอย่านะมึง เฮ้ย เฮ้ยกูเจอคนกูเจอคน มันนั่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 น เอาระเบิดให้มันแดกด้วย เฮ้ยอย่าอย่าพึ่งดิ เออเอาระเบิดเฮ้ยมันทำไมมันปาดเออนั่นแหละ โดนละ อ้าว อะไร
What the fuck?